ยาเสพติด อย่าลอง ทำลายสมอง เสพติด และถึงแก่เสียชีวิตได้ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี นะหรือว่าสบยช.นะครับ เราก็จะมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาปีหนึ่งก็ 4,000 รายนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสถานที่มีผู้ป่วยเข้ามาบำบัดรักษามากที่สุด ของเรานี่ก็ถ้าเทียบกัน 100% เนี่ยนะครับ ในจำนวน 40% เนี่ยจะเป็นกลุ่มแอมเฟตามีน แอมเฟตามีนก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็เป็นยาบ้า ยาบ้านี่ก็ประมาณสัก 33% นะเป็นไอซ์ 7% นะครับ แล้วเราก็จะมีแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์ก็มีประมาณสัก 10% มี ตัวเฮโรอีน นะฮะอาจจะสัก 30% นะครับ กัญชา เคตามีนนะก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เล็กๆนะฮะแล้วก็มีอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องบอกว่าผู้ป่วยของเราเนี่ยนะครับอายุน้อยๆเนี่ยก็มีมารักษา นะครับ เราเคยมีอายุต่ำสุดเนี่ยนะฮะ11 ปี นะครับ 11 ขวบนะครับผม ที่ดมสารระเหย นะ ช่วงหลังๆนี้เรามีคนไข้อายุ 12 ปีนะฮะสูบยาบ้า สูบกัญชา นะครับ ส่วนอายุมากสุดเนี่ย นะครับก็ปรากฏว่าเป็นกลุ่มอายุ 80 กว่าก็มีนะครับผมที่ติดกลุ่มโอปิออยด์ที่เราเรียกว่ากลุ่มฝิ่นติดฝิ่น นะฮะ ติดผงขาว 70 กว่าปี ติดสุราก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้ากลุ่มคนอายุเยอะเนี่ยคนแก่เนี่ยก็จะเป็นสุราเป็นผงขาวเป็นฝิ่น อายุน้อยก็จะเป็นสารระเหยเป็นยาบ้ากัญชา นะครับผม ที่เข้ามาสู่กระบวนการรักษาครับ ผู้ป่วยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้ยาเสพติด นะฮะไม่ต่ำกว่าเอาเรียกว่าไม่ต่ำกว่านะฮะ 2-3 ปี นะถึงเข้าสู่กระบวนการรักษา นะครับเหตุผลส่วนหนึ่งเพราะว่า เริ่มมีความผิดปกติทางด้านจิตใจ นะบางคนพูดคนเดียวเรียกว่ามีอาการทางจิตนะครับ หูแว่วระแวงนะ ในบางรายก็ไปทำร้ายผู้อื่น นะครับก็ทำให้ ถูก นำตัวอาจจะเป็นจากครอบครัวเองนะหรือว่าชุมชนหรือว่าบางทีก็เป็นตำรวจนำพาเข้ามาสู่กระบวนการรักษา นะครับมีน้อยรายครับที่สมัครใจจะมาเลิก นะครับซึ่งอันนี้ก็ปัจจุบันเราก็พยายามที่จะชักชวนนะฮะโดยมีสายด่วนเนี่ย1165เนี่ยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ก็สามารถเข้ามาสู่กระบวนการรักษาได้ครับผม ครับในรายที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาเนี่ยนะครับ มีทั้งรายที่มีอาการทางจิต นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบางคนเนี่ย มีอาการทางจิตประสาทที่เกิดจากการ เสพยา ไม่ว่าจะเป็นตัวยาบ้าหรือว่ากัญชาหรืออะไรก็ตามนะครับ มีบางรายก็มีโรคทางด้านจิตใจอยู่แล้ว นะเรามีคนไข้หลายคนเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง นะเป็นสมาธิสั้น นะหรือว่ามีอาการทางจิตเดิมอยู่แล้วผนวกกับการเสพยาก็ทำให้อาการปะทุรุนแรง เพราะฉะนั้นการมารักษาเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 4 ระยะ นะครับระยะแรกคือการประเมินคัดกรองก่อน นะครับครอบครัวเป็นอย่างไรคนไข้มีความตั้งใจไหมมีโรคเดิมอยู่หรือเปล่าใช้มานานเท่าไหร่ใช้หลายตัวไหมคนไข้บางคนใช้หลายตัวครับสูบกัญชาด้วยสูบยาบ้าด้วย ดื่มเหล้าด้วยนะบางคน นะครับพอประเมินคัดกรองเสร็จแล้วปั๊บเราก็วางแผนการรักษาเข้าสู่ระยะที่2ที่เรียกว่าบำบัดด้วยยา บำบัดด้วยยาคือบำบัดอะไรครับบำบัดอาการที่เขาเป็นอยู่นะครับ อาการทางจิตอาการซึมเศร้าอาการต่างๆรวมทั้งโรคทางร่างกายด้วยเพราะบางคนก็มีความดันเบาหวานไขมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไข้สุราเนี่ยก็จะมีโรคตับ โรคอะไรต่างๆแทรกซ้อนเข้ามานะเพราะว่าสารน้ำในเกลือแร่ผิดปกติ นะครับแล้วก็เมื่อดูแลเนี่ยประมาณใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ครับหรือ 1 เดือน นะครับก็เข้าสู่ระยะที่ 3 ที่เราเรียกว่าฟื้นฟูสมรรถภาพ คือคนไข้เนี่ยน่าจะอาการทางร่างกายทางจิตใจเนี่ยดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้ว นะครับคราวนี้เราต้องการให้เขามีทักษะ ในการที่จะไม่กลับไปเสพซ้ำ นะฝึกฝนตัวเองบางคนก็ไม่มีอาชีพหน้าที่การงานบางคนก็มีปัญหาเรื่องของครอบครัว พันสัมพันธ์กับครอบครัวไม่ดีเราก็จะมีเรื่องของครอบครัวบำบัดมาร่วมด้วย ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน นะครับต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า ต้องมีการพูดคุยต้องมีอะไรต่างๆตรงนี้นะแต่ว่าถือว่าเป็นระยะที่สำคัญ นะในการฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับเมื่อครบประมาณนี้แล้วก็จำหน่ายครับเป็นระยะติดตามระยะสุดท้าย เราก็ติดตามในผู้ป่วยทั่วไปก็1 ปี แต่ในบางรายที่มีอาการก้าวร้าวรุนแรงตอนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเราติดตามนานกว่านั้นครับอาจจะ5 ปีบางคนเราก็จะติดตามต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะเรารู้ว่า เมื่อหยุดติดตามปั๊บเนี่ยคนไข้บางทีก็จะสูญเสียโอกาสในการที่เขาจะได้รับการช่วยเหลือครับผม ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ป่วยของเราเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วเนี่ย บางทีไม่อยากฟื้นฟู คือมาอยู่ประมาณ 2-4 สัปดาห์กลับบ้าน จริงอยู่ครับอาการทางจิตอาการทางอะไรต่างๆเนี่ยทางร่างกายเขาหายนะฮะเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาเลิกได้แต่ว่าเขาขาดทักษะ นะขาดการเขาเรียกอะไรฮะฝึกฝน ความที่จะไปอยู่ในชุมชนในสังคมได้อย่างไรโดยปลอดยาเสพติดก็จะกลับไปเสพซ้ำ นะนี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะนั้นก็จะเป็นทำให้ผู้ป่วยนี่มีโอกาสกลับมาเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาใหม่ นะครับก็ต้องเรียนครับว่ามีหลายรายที่มาแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ เป็น10 ปีก็มาอยู่หลายครั้ง นะแต่ว่าเนื่องจากว่าในบางเคสเนี่ยเราไม่ได้ว่าบันทึก ลงไปว่าโอ้โหถึง 20-30 ครั้งอะไรยังไม่มีถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าเราเชื่อว่าในรอบ10 ปีเนี่ยคนไข้อาจจะมาหลายครั้งแล้วก็ มาเป็นผู้ป่วยนอกบ้างผู้ป่วยในบ้าง นะครับแต่เราเชื่อว่าอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าผู้ป่วยยังเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยก็เรียกว่ามีการติดตามดูแลช่วยเหลือต่อเนื่องอย่างนี้ก็ยังมีประโยชน์นะเพราะนั้นก็อยากจะเรียนตัวผู้ป่วยเองครับและตัวครอบครัว นะถ้าท่านมี ท่านคนที่รู้จักมีบุตรหลานที่มีการใช้ยาและสารเสพติดอย่าปล่อยปละละเลยทิ้งไว้นะครับเอาเข้ามาสู่กระบวนการรักษา นะครับแล้วก็ ถึงเขาจะกลับไปเสพซ้ำ นะฮะไม่ต้องไป เรียกว่าถอดใจนะฮะ เราเชื่อว่าทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์มีการเรียนรู้มีความดูแลบางคนเนี่ยนะฮะมารักษาหลายครั้งก็จริงแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาอยู่นานขึ้นแล้วเขามีความคุ้นชินในการที่จะฝึกฝนตัวเขาเอง นะครับด้วยว่าค่อยเป็นค่อยไป นะครับแต่ถ้ามีข้อสงสัยก็อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะฮะสามารถจะโทรศัพท์ปรึกษาได้นะครับหมายเลข1165สายด่วนยาเสพติด ก็อยากจะฝากนะฮะน้องๆนะฮะหลายๆคนเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการเห็นเขาพูดเรื่องกัญชาเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็จะไปลองเสพนะครับท่านนี้ทำลายสมองแล้วก็มีผลที่ทำให้เกิดการเสพติดได้แล้วก็มีอาการทางจิตได้นะครับไม่มีใครทราบหรอกว่าใครจะเป็น นะฮะยาบ้าเองก็ดีแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีพวก ยาคอลลาเจนมี 3 in 1 มีอะไรต่างๆที่อยู่ตามปาร์ตี้นะเดี๋ยวนี้เรามีกัญชาไปผสมในพวกเครื่องดื่มพวกอะไรเพราะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับไปอยู่ในปาร์ตี้ในที่อโคจรเนี่ยอย่าไปลิไปลองเสพนะมีโอกาสถึงแก่เสียชีวิตได้แล้วก็เสพติดได้ครับผม
อย่าลองหยุดซะ คิดถึงตัวเองและครอบครัวค่ะ เสพมา ได้ 20 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุ 18 ค่ะ เสพมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนั้นค่ะ ก็เป็นในช่วงของวัยรุ่นค่ะ ก็มี การเริ่มต้นจากการหนีออกจากบ้านค่ะ ก็โดยปัญหาครอบครัวเป็นหลักค่ะ แล้วก็พอเราเริ่มเข้าสู่ วงจรของยาเสพติดเราก็ตามเพื่อนค่ะ เสพยาบ้าค่ะ เริ่มต้นจากยาบ้า มันเข้าถึงได้ง่ายค่ะ เพราะด้วยสภาพแวดล้อมเราแล้ว ตอนนั้นเรา สามารถหาได้ง่ายที่สุดแล้ว มันเป็นความคึกคะนองอะค่ะ เราใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะเข้าสังคมกับเพื่อนๆได้ เราก็เลยใช้ มันก็มีความสุขในแบบของวัยรุ่นที่ติดเพื่อนค่ะ ความรู้สึกนะคะ ก็มีใจสั่นค่ะ นอนไม่หลับ ค่ะ ก็ ด้วย จำนวนยาที่เราเสพเข้าไป มันก็จะทำให้จำนวนวันที่เรานอนไม่หลับเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาแล้วก็คือเราก็จะนอน 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งยาวๆค่ะ จากที่ในตอนที่เราเสพยาค่ะ เราก็จะไม่กินค่ะ รวมถึงเหมือนกับเราก็จะหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยค่ะ พอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บ อาการพวกนั้นก็จะหายไปเลยค่ะ เราก็จะนอนแล้วก็กินอย่างเดียวค่ะ เหมือนกับร่างกายมันต้องฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา เริ่มจากยาบ้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นไอซ์เพราะว่า มันก็เหมือนเป็นกระแสอะค่ะ มันก็จะเป็นในหมู่คนเล่นยาค่ะ พอมียาที่มันแปลกใหม่มา แล้วก็ผลใกล้เคียงกัน และด้วยความที่เราเชื่อว่ายาไอซ์ค่ะ มันเสพไปแล้วมันทำให้ผู้หญิง สวยขึ้น น้ำหนักลด ผิวพรรณดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองด้วยร่างกายของเราค่ะ ที่ อาการมันมาหมดแล้วอะภาพหลอนหูแว่วค่ะ แล้วก็ เราไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรใด ๆ ได้เลยค่ะ มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างแรงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวค่ะ การทำมาหากินค่ะ แล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะ ค่ะ เริ่มบำบัดได้ 1 ปีกับอีก 2 เดือนแล้วค่ะ ก็เข้ามาบำบัดเมื่อมีนาปีที่แล้วค่ะ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือกระบวนการความคิดของเรามันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างเลยค่ะ เมื่อเราได้ทักษะแล้วก็เปลี่ยนความคิดของตัวเองค่ะ พฤติกรรมเก่าๆจากคนที่เคยใช้ยามานาน 20 ปีค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้นค่ะ มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้จริงค่ะ จริงๆ ยาเสพติดนะคะ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับเรา อยากให้หาชั่งน้ำหนักเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของสิ่งที่จะตามมาในชีวิตเราค่ะ เมื่อเรายังมีโอกาสเลือกทางเดินได้ใหม่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ หันกลับมาใช้ชีวิตโดยปลอดยาเสพติดค่ะ
ไม่อยากให้ลอง ร่างกายทรุดโทรม ขาดการยั้งคิด สังคมไม่ยอมรับ เสี่ยงคุกครับ ตอนนั้นเริ่มเสพเมื่ออายุ 14 ปีครับผมก็เป็นช่วง เริ่มเกี่ยวกับการ คบเพื่อนครับผมก็เลยใช้ยาตามเพื่อนครับตอนช่วงนั้นครับตอนนั้นรู้สึก ทำอะไรก็สนุกไปหมดเลยครับผมแล้วก็ สามารถใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่ยาวนานครับในช่วงค่ำคืนได้โดยไม่มีอาการง่วงหรืออะไรครับตอนอายุ 14 ครับใช้ยาบ้าครับผมแล้วก็ช่วงอายุ 18 ครับ ขึ้นมาทำงานอยู่ที่พัทยาครับก็เริ่มใช้ยาไอซ์ครับผมแล้วก็ใช้ยาไอซ์มาตลอดครับจนอายุ 23 24 ครับแล้วก็ช่วง 23 24 ก็เริ่มมีสังคมครับเกี่ยวกับสถานบันเทิงครับมากขึ้นครับก็เลยมียาเสพติดที่ใช้เพิ่มมากขึ้นก็คือเคครับผมยาเคครับก็ เคยใช้ยาเคจนโอเวอร์โดสไปรอบหนึ่งครับผมเมื่อต้นปีนี้ครับปีใหม่ครับ เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับสภาวะทางด้านความรู้สึกครับ เกิดอาการเกิดโรคซึมเศร้าครับผมแล้วก็ไม่คุยกับใครเลยครับแม่ก็เลย เลือกที่จะเอามาอยู่ที่นี่ครับผมเพื่อ รักษาบำบัดครับไม่สามารถคิดได้ครับแล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปรับปรุงตัวเองครับเกี่ยวกับการเอาออกไปแล้วจะเลิกใช้ยาครับผมก็เลยกลับไปเสพครับผมไปเจอสังคมครับ ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าเคยมาอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ จะรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวครับแล้วก็กฎระเบียบครับแล้วก็ พอได้มาอยู่ที่นี่ครับก็ได้เห็นครับตัวอย่างที่ดีครับ แล้วก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่ครับเป็นระยะเวลายาวครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ครับ ไม่อยากให้คิดไปลองครับเพราะว่าการลองครับมันเป็น อีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ หลายๆคนครับ กลับไปใช้ยาระยะยาวครับแล้วก็การใช้ยาเสพติดนะครับมีผลกระทบครับเช่น ความไว้ใจทางด้านครอบครัวครับหายไปครับแล้วก็ เรื่องอนาคตครับก็จะทำให้เสียอนาคตครับผมก็ไม่อยากให้ ทุกคนนะครับที่คิดจะใช้ยาครับ ใช้ยาครับเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับก็ในความคิดตอนนั้นนะครับขณะใช้ ผมก็คิดว่ามันดีครับแต่ว่าในสภาวะตอนนี้ที่ผมเลิกยาเสพติดไปแล้วครับย้อนกลับไปคิดนะครับว่าการใช้ยาดีไหมผมคิดว่ามันไม่ดีครับเพราะว่ามันมีผลกระทบตามมาและผลเสียตามมาหลายอย่างครับอย่างเช่นผลกระทบทางด้านครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ครับทางครอบครัวครับเสื่อมลงครับเช่นความไว้ใจครับแล้วก็ เช่นความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เสื่อมลงครับก็ทำให้เรามองไม่เห็นครับในความรักครับความห่วงใยครับทางด้านครอบครัวครับ